สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้อยู่ใน game เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสแลมไปซะแล้ว หรือว่า Tensura King of Monster นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางการผ่านด่านออคหลอดความยากระดับ แปด นะครับ อ่าเพื่อไปล่าของแดงนะครับ ระดับ หก ดาวนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าตัวละครจะต้องใช้ตัวไหนบ้างจัดทีมยังไง แล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่จะเป็นประมาณไหนถึงจะผ่านได้นะครับผม อ่ะมาดูตัวละครแรกที่เราใช้ก่อนเลยนะครับ ตัวแรกก็คือชิออนนะครับ ระดับ S นะ ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีที่ได้ทุกคนนะครับ หลังจากที่เล่นครบ เจ็ด วันนะครับ ก็ ปลดล็อกมาถึงเลเวล เจ็ดสิบ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีความสำคัญในการใช้ skill พิฆาตนะครับ เพื่อทำการ stun ไอ้เจ้าออคหลอดนะครับ เพื่อไม่ให้มันโจมตี ulti มานะครับ หรือไม่ให้มันตีธรรมดามาด้วยนะครับผม ส่วนพรสวรรค์เนี่ยก็จะช่วย โอกาสโต้กลับนะครับ ก็เวลาที่ตัว ชิอองเองโดนตีนะครับ หรือว่าริมารุถูกตีเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตามระดับการปลดล็อกทะลวงนะครับ ถ้าปลดล็อกมาถึงเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ ขั้นที่สี่ก็จะ โอกาสเท่านี้นะ สี่สิบ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการสวนกลับนะครับ ก็ทำ damage ได้ พัน สองพัน ช่วยได้พอสมควรนะครับพรสวรรค์อีกตัวนึงก็คือโจมตีทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำ damage ไปถึงตัวละครที่อยู่ด้านหลังเป้าหมายหลังจากที่ turn ที่สองเป็นต้นไปนะครับ ส่วนอุปกรณ์ของชิออนนะครับที่เราจะใช้นะก็คือเซตนี้นะครับ เซตสาวกบ้าเลือดนะครับ เซตนี้จะทำการ ดูดเลือดนะครับ ก็คือฟื้นเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำไปนะครับ ก็ช่วยประคองไม่ให้ชิอองตายนะครับมาแล้วก็มีริมารุคอยช่วย heal ก็จะรอดได้นะครับ แล้วก็อีก โบนัสหนึ่งก็คือบวกโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ได้นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็คือเอเลนนะ เอเลนจะเป็นตัวคอยแช่นะครับ ก็ใส่เซตเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเป็นเซตราชาครอบงำนะครับ นะสี่ชิ้น ทำให้ติด stun ได้นะครับ ก็ถ้าฟอนไม่ติดติด stun ก็ยังดีนะครับ แล้วก็อีกโบนัสอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ใส่เซตเอลสองชิ้นนะครับ เพิ่มโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกสามก็พอนะ หรือจะบวกเก้าเพื่อเพิ่มความหนาก็แล้วแต่นะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว damage อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับ ก็คือโซเอระดับ A นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อ่าเพราะว่าพอดีผมเกลือเยอะนะครับก็ปั้นมา <laughs> สี่ดาวแล้วแล้วก็ ตัวนี้จริงๆก็เก่งนะครับทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะเวลาที่อ่าแยกร่างเงาออกไปแล้วเนี่ยพอโซเอตีธรรมดาร่างเงามันจะช่วยตีได้นะครับแต่ว่าเราต้องเรียกร่างเงาออกมาหลังจากที่ออกโจมตีไปก่อนนะไม่งั้นถ้าเรียกมาก่อนโดนกวาดหมดนะครับ โอเคชุดอุปกรณ์นะครับก็ประมาณนี้นะครับใส่ให้โซเอนะเป็นเซตนินจานะครับ สี่ชิ้นแล้วก็เทพสตอมสองชิ้นเพิ่ม critical นะครับเน้นเพิ่ม บวกดาบนิดนึงนะครับแรงๆหน่อยจะได้เร่ง damage ได้เร็วอาจจะไม่ต้องถึงสิบห้าก็ได้นะถ้าถ้าได้เป็นของแดงก็บวกเก้าก็ได้ครับเพิ่มผมหาไม่ได้สักทีนะก็เลยเอา เอาสี่ดาวเนี่ยบวกสิบห้าไปเลยนะครับก็ตีเข้าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับก็ จริงๆแล้วเป็นตัวอะไรก็ได้นะ <laughs> จะเป็นฮาคุโร่กาบินกาบิรุนะครับหรือว่า จริงๆโชเอร่าง เอส หรือว่าก๊อปตะก็ได้นะแต่ว่าของผมเนี่ยเลือกฮาคุโร่นะครับเพราะว่า ก็ทำ damage ช่วยได้อีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าจริงๆชิอองก็ได้นะตัวเนี้ยตัว A ตัว A เนี่ยนะครับก็จริงๆอยากให้เน้นเป็นตัวที่มี skill combo นะครับพอเวลาตี combo ไปเนี่ยมันจะช่วยลดค่าพลังป้องกันนะครับจะช่วยทำให้อ่ามันหมูพวกหมูเนี่ยมันบางลงนะครับโอเคฮาคุโร่นะครับอุปกรณ์ของผมที่ใช้นะก็เป็นเซตนินจาเหมือนกันนะครับบวกกับเซต storm นะครับตีซ้ำนะแล้วก็เพิ่ม critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการจัดทีมดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกดให้ดูในชั้นเก้าแล้วกัน โอเคตำแหน่งการยืนนะครับก็จะประมาณนี้นะ สู้กับราชาหัวหมูนะครับคือ ให้โซเอเนี่ยยืนหน้าสุดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไอ้เจ้าออกหลอดตีนะครับมันจะโดนตีอยู่ไม่กี่ทีครับอย่างมากก็สองทีนะครับอ่าแล้วก็เพราะว่าเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะโดนเอเลนฟอร์ดนะครับหรือไม่ก็โดนชิอองเนี่ยตีติด stun อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับส่วนทางปีกด้านข้างด้านหมูตัวเดียวเนี่ย ก็ให้เอาตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับ ของผมใช้เป็นฮาคุโร่นะ มายืนนะครับเพื่อจะเร่ง เก็บเจ้าหมูทางซ้ายเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนทางขวาเนี่ยทางด้านออกหลอดเนี่ยให้เอาชิอองยืนนะครับตัวนี้เวลาตีเนี่ยบางทีมันก็มีทะลุไปถึงข้างหลังด้วยนะครับแล้วก็สามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับส่วนลิมารุผมให้ยืนตรงกลางเพราะว่าอยากให้โดน อ่ามันจะมีบางช็อตนะครับที่โดนไอ้เจ้าออกหลอดตีนะครับอ่ามันจะทำให้ชิองเนี่ย โต้กลับนะครับผมส่วนเอเลนยืนหลังสุดเพื่อป้องกันไม่ให้โดน damage เลยนะครับเพราะว่าถ้าเอเลนแช่ไม่ได้มันจะจบนะครับ โอเคแนวทางการวางตัวก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่าเวลาสู้จริงจะเป็นยังไงนะครับ
安心しろ。
いよいよじゃな。一思いに蹴散らしてやる。
少し。安心しろ。
いよいよじゃな。いよいよじゃな。
弾頭鬼人。
一思いに蹴散らしてやる。
安心しろ。
いよいよじゃな。いよいよじゃな。
いよいよじゃな。いよいよじゃな。
弾頭鬼人。
人思いに蹴散らしてやる。
少し本気を見せてやろう。安心しろ。
いよいよじゃな。いよいよじゃな。瞬殺。
安心しろ。
いよいよじゃな。
安心しろ。
いよいよじゃな。
瞬殺。
命、風に舞い散るかようのごとし。
โอเคครับ ก็สำหรับแนวทางการจัดทีม เพื่อผ่าน ราชาหัวหมูหรือว่าออคหลอดความยากระดับ แปด นะครับ ก็จัดประมาณนี้แล้วก็เล่นประมาณนี้นะครับ การเดินเกมหลักนี่ก็คือ ฟอร์สโดยเอเลนนะครับ แล้วก็ชิออนคอยตี stun นะครับ damage ให้โซเอทำไปนะครับฮิโมรุคอย heal แล้วก็ลด cooldown นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ถ้าถ้าจะให้ดีนะช่วยกันลดพลังป้องกันนะครับ debuff ไปก็ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามข้อมูลแนวทางการจัดทีมการเล่นเกม เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันไม่ไลค์ก็เป็นคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ